เอา
กูก็
หายยัง
เออเนี่ยก็แก่ให้มันมันตัวมันตายมันจะเกิดก็แก่บ่
เออ ถ่ายแล้วก็ถ่ายด้วยอันไหนครับ
อันก็โง่ตายก็แก่มันก็ขึ้นมากสิมันจะเกิดก็แก่บ่
ขึ้นต่อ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 
คือม้วนนี้ผมใส่เสื้อในเสื้อแรกแล้วครับตอนนี้มันเริ่มตาย
เฮ้ยเสียเลยเนี่ย
อืม
แล้วกูแก่นี่มันเกิดมาเจอที่แรกแล้วผมผมลงเสือ
อืม
มันเกิดมาเองก็แก่ไปปลูกไงเนี่ย
ดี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 อ่านะครับ ไปย่างเมืองนะครับ บ้านนู่นเองเงียเพิงแถวบ้านนะครับ มายาม
สี่บังเดี๋ยวสี่บัง
คุณอ๊อดนะครับ บ้านเหล่าบัวบาน
มันเป็นแบบนี้ดิ
นะครับ
ตายจมไป
มาดูดอกเห็ดว่าเห็ดออกแล้วอยู่ใส่ละเห็ดบัดนี้
นี่ครับดอกหนึ่งอืมมันดอกมันใหญ่
อืมเอาเปิดเปิดให้เราเบิ่งหน่อยนะเออจังสันนี่มันน่ะเนาะ
เขาคือหัวว่านะ
อืม
อยู่แถวเดียวไม่แถวเดียวเดียว
อ่านี่แถวเดียวเดี๋ยวกำลังกำลังออกครับนี่ก็ได้เป็นผลสำเร็จเอาเบิ่งอีกเห็นจักดอก มันก็จะค่อยเห็นไปเรื่อยขยายไปเรื่อยๆ
นี่ครับดอกหนึ่ง
นะครับอืมอืมอืมเอาค่อยๆค่อยๆนะครับค่อยๆนะ
ดอกหนึ่งยุงเงาใช่ไหมขายมากกี่ยุงเงายุงเงาดอกหนึ่ง
อันนี้เป็นสโนพันธุ์นะนี่ว่าจิอ่านี่นี่นี่ดอกนี่
ครับมันดอกดีเงา
อันนี้ของแหง
อืมเอาตีเบิ้งตีเบิ้ง
ไปทั้งท้องกันหนึ่งก็มีได้ออด
ครับครับ
ทั้งหุ่น
อืม
ดอกหนึ่งยิงเงา
อ่ะเปิดเปิดเปิดเบิ้งเปิดเบิ้งอืม
อันนี้ขึ้นที่ต้น
โอ้
โอ้เสียดายมันพอมาแล้ว
พอไม่พอไม่ใส่บ่ได้นะครับ พันธุ์สโนเอ้ยนะครับพันธุ์นี่เนาะนี่นี่
ต้องต้องไปไหนมาจานมาใส่ดิ
โอ้ซึ่งปลูกไม้มือว่าน
นี่ นี่ดอกนี่
ยกเข็มเบิดดิ
ดอกนี่มันใส่บ่ได้ครับพี่ดีครับ สอนผมเลย
บ่ได้คือบ่ได้ครับพ่อ
เสียผมโหนดเสียผมโหนด
เดี๋ยว
แล้วอายุกระสันพวกนี้อายุโดนนะครับ อายุโดนอายุโดนนะครับอืมนี่เบิ้งเบิ้งดอกพี่น้องเบิ้งดอกงามดินะครับเบิ้งดอกสวยดอกสวย
ต่อขนาด วันนี้จะเดินเข้าป่า
นี่ครับใส่เวใส่เวลาอันนี้มันเออจักรอบแล้ว
อันนี้เที่ยที่ห้า
สี่
ชุดที่ห้า
สี่หาครับ
ชุดที่ห้าใส่นับจากมือลงเชื่อแล้วโดนปันใด
ไม่
เกิดรอบแรกสองเดือนเกือบสามเดือน
กันยาเห็นปะ
อ๋อ
ลงเดือนหาหากันยา
อ๋อ
ต้องเชื่อหากันยาครับ
อ๋อนี่ครับพี่น้องเห็นบ่ดูดี แดดก็ฮ้อนอยู่ดอกว่า แต่ว่าก็โอเคอยู่
พอดีสิ
ดูดีครับนี่นะครับเพิ่นกำลังขยายนี่อันนี้เป็นแปลงน้อยๆนะครับเบิ่งภาพรวมนะดีเด้อนี่แปลงเล็กๆเองไม่ได้แปลงใหญ่เลยนะครับผ่าดำอ้อมไว้เท่านี้ล่ะ
เพราะว่า
ที่ม้วนนี้ลงเชื่อแล้วครับซื้อมาหมื่นขวดหนึง
นะครับ ไหนเนี่ย
ม้วนก็แก่ครับก็ก็แก่ม้วนมันลง
อ๋อโอเค
เกิดเองนี่ฉันเกิดเอง
อ๋ออ๋อดีดีดีเลย อันนี้สนุกกำลังงามกำลังงามเอาในเอาในจากทางไม้มากาเด้อในจนใส่บ่ได้เปลี่ยนไม้
แต่เสียดายจะกล้าบักลาย
เปลี่ยนไม้เพราะผมยังแปลกๆอยู่เลยเบิ่งแล้วเป็นเบี้ยมันเป็นเบี้ยยังเป็นเบี้ยจังซั่นเบี้ยมันแปลกๆเพราะผมเคยเอามาใส่ทีนึงมันเป็นสโนพวกเขียวเขียว
เออตรง
เขียวเขียวๆเรามีตุ่มบางต้นมันสิบ่มีตุ่มบางต้นมันสิเป็นเขียวเขียวๆอีกแบบนึงเป็นอ่าใบมนๆ
อืม
อ่าต้นมนๆใหญ่ๆใส่เชื้อลงไปบ่รอดนะครับ
ก็โดนเมื่อกี้
ดอกยัง
ตายแล้วเสียดายแทนกล้าบ่
นั่นดอกหนึ่งเอาไปเบิ่งไปเบิ่งพ่นในดอกหนึ่งใกล้ๆกันนึกว่าใต้ๆกันนั่น
นั่นดอกหนึ่งนี่ดอกหนึ่ง
นั่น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  เห็นปะ
หลุมอื่นครับเรามีเงา
อ่านั่นล่ะนั่นล่ะนั่นล่ะ
ดอกนึง
นั่นล่ะนั่นล่ะ
ดอกนึงก็
อย่างงัวนะครับเวลาหดต้องใส่สายยางนำเลยดิ
ใช้ใช้ยางกูเดียวนี่ให้ติดต่อไฟอยู่ไหม
อืม เอาสปริงเกอร์ได้บนรุ่นได้มันจะสิเกิดเสมอ
มันหนามหมดมันหมดตัวถึงผมเมื่อกี้
นี่หน้ามันบ่อยน้อยนึง
อืม น้ำน้ำมันบ่ทั่วเนาะ
มันหนาแรก
อืมนะครับเห็นเห็นดอกเห็นชัดว่าดี
ชัดชัด
อืมเอาตาเอาตา
โอ้ติดโลกไหมครับ
ตายเสียดายที่ว่ากล้ามา
แม่นแม่นเอาโทรศัพท์ไปเลยเห็นบ่มาถ่ายรูปดอกยังไงนี่เนาะเจ้าดอก เออเอาโอเค เอาคลิปนี้ฝากไว้ซ้ำนี้ครับของคุณรถบ้านเรา แต่ว่าก็เห็นผลได้หลายรอบแล้วรอบที่หาแล้วเนาะ
ครับ
เออเดี๋ยวจังมา
มีหลบที่หาแล้ว
ฝากกับผมไหมอันนี้เห็นตัวนี่ตัวจริงๆแน่พี่น้องนี่เว้าคือผู้เฒ่าจื้อแต่ว่าคนบ่ทันได้เฒ่าหรอก
ตัวควบ
นะครับเว้าคือผู้เฒ่าซื่อๆเดี๋ยวก็มาหาว่านี่นะครับเอาโอเคซ้ำนี่ครับบ๊ายบาย